สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ดูดูกันนะครับว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยมีดวงทางด้านการเงินการงานและคู่ครองเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูใบแรกของชาวราศีเมถุนกันเลยครับ การเงินโอ้โหคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับได้สิบดาบสิบดาบมันเหมือนกันถูกแทงข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องมีความระมัดระวังรอบคอบในการใช้จ่ายเงิน อย่าให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน อย่าร่วมหุ้นกับผู้อื่นในเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับให้ระมัดระวังนะครับ การใช้จ่ายไว้พอสมควร สิ่งที่ไม่จำเป็นต้อง ตัดออกไปใช้จ่ายแต่สิ่งที่ที่จำเป็น ต้องมีความรอบคอบในการใช้จ่ายเงินนะครับพูดง่ายๆนะครับไม่งั้นมันจะทำให้เดือดร้อนได้นะครับ ถ้าท่านมีความรอบคอบแล้วระวังตัวอย่างดีเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าชาวราศีเมถุนก็เอาตัวรอดได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ต้องมีความระมัดระวังเพราะมีเกณฑ์ขึ้นอย่างนี้ไพ่มันค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนกันดีกว่านะครับ การงานเอาใบนี้ดีกว่าเนาะ <coughs> โอ้การงานค่อนข้างดีนะครับ ได้ ควีนถ้วยนะครับ พระราชินีถือถ้วยนั่นเองนะครับ การงานนะครับมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ หัวหน้างานสนับสนุน การงานเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีเมถุนนะครับ ค่อนข้างสบายได้ในเรื่องของการงานนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้ามาในช่วงนี้ การงานยังมีความก้าวหน้าราบรื่นอยู่นะครับ คนที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานในในเดือนนี้ ถ้ามีความพยายามและตั้งใจหาอย่างเต็มที่นะครับ การงานเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ดูแล้วค่อนข้างชิวๆเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนนะครับ อ่ะอีกหนึ่งใบกับความรักนะครับ ความรักเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ความรักนะครับได้ ไม่อยากจะบอกเลยว่าได้อะไร Death นะครับ Death เออ Death เนี่ยก็หมายถึงไม่ได้หมายถึงความตายครับ The Death เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงความตาย อ่ามัน หมายถึงความเริ่มต้นอย่างยากลำบากนะความอดอึดอัดความทนอยู่นะครับ ผู้คนที่บุคคลที่มีผู้ครองอยู่แล้วจะต้องให้ระมัดระวังนะครับ สิ่งที่ มันอึมครึมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเดือนของของความรักนะครับ แต่มันมีเกณฑ์มีปัญหาสิ่งอะไรจุกจิกนะครับ ปัญหาที่มันเรื้อรังไม่จบไม่สิ้นอะไรหลายๆอย่าง หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวความลำบากในการประคองคู่นะครับ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันปัญหาหลายๆอย่าง มันจะทำให้รู้สึกเหนื่อยใจเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนนี้ต้องมีความระมัดระวังนะครับ เรื่องการใช้อารมณ์ต้องระมัดระวังไว้อีกอย่าง ส่วนคนที่ไม่มีคู่นะครับ เดอะเดทยังหมายถึงการเริ่มต้นอย่างยากลำบาก ถ้าท่านมองหาใครสักคนในช่วงเดือนนี้ ผมยังเชื่อว่า ท่านก็ยังไม่กล้าเข้าไปพูดคุยนะครับ หรือว่าต้องรอออกไปอีกมันถึงจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปล่อยมาเลยก่อนนะครับ วันแห่งความรักไม่เกี่ยวข้องกับเดือนนี้นะครับ ของชาวราศีเมถุนนะครับ มาดูอีกหนึ่งใบครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพได้ห้าดาบเลยทีเดียวนะครับ โอ้ชาวราศีเมถุนดีแต่เรื่องงานจริงๆนะครับ ห้าดาบ มันจะหมายถึงอะไรได้ <coughs> นะครับ การทะเลาะวิวาทความเบาะแว้งเออทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับผู้ ผู้ใหญ่ถ้ามาตกสุขภาพถ้าดาบดาบเป็นตัวแทนอุปสรรคมีถึงห้าเล่มหนูตกกระจุยกระจายเต็มเลยนะครับมีการต่อสู้รบ ท่านอาจจะต้องมีการ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับมีการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บบุคคลที่นะครับมีโรคภัยเรื้อเขาเรียกว่าโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องมีการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีหน่อยในเดือนนี้นะคนที่ ยัง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคเรื้อรังมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้นะครับรวมไปถึงโรคต่างๆที่มันไม่ได้หนักครับแต่มันมาจุกจิกหลายๆอย่างทำให้เรารำคาญนะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรมันก็จะมารุมเร้าเราในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้าท่านดูแลสุขภาพไม่ดีนะครับครับสำหรับ คลิปของชาวราศีเมถุนก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ